อุ้ยคือคืนครับพี่น้องค่ะ ไปแจกเงินอีกแล้ว จับกลุ่มคนละห้าคนนะคะแจกคนละสองร้อยบาทนะคะ
อีดี
หนูแล้วก็พี่ดีมผู้หนึ่ง ขอบคุณนะคะ ได้แล้วได้แล้วจับกลุ่มแล้ว
มาเลยครับ
จับกลุ่มมาเลยนะคะ
ไหนห้าคน สองสามสี่ห้าโอเค ครับ ห้า สามสี่ห้า
ยันลง
ได้ได้เอาไป
แม่แม่นะคะ เอฟ ซี พิเศษเวทมนต์นะคะจากต่างประเทศหรือต่างจังหวัดนี่ค่ะ เอ่อแจกเงินแดนเซอร์คนละสองร้อยบาทนะคะขอบคุณมากๆนะคะ วันนี้พี่เสกเป็นตัวแทนแจกเงินนะคะ
คนนึงอ่ะ คนนึง บอกโอ้คุณหน่อยแล้วโอเค
ทีมไหน
เอาอันนี้อันอันนี้มีทีมป่ะนี่
ได้ไปนี่
ได้แล้วได้แล้ว
บ่มีทีมแล้วแต่เจอได้สอง
เอานั่นดิ
แต่เมื่อวานกับบ่ได้
นั่น
ข้าแต่ไปขี่บ่ได้มันหนีบ่ยอม
ก็พูดเนี่ย
อยู่น้ำกับทีมเขาบ่ได้ทีอยากได้สองร้อยพออยู่น้ำ
บ่ได้
โอ้แต่ติงกับบ่ติงน้ำมูล
เขาบ่แจกเงินผู้เฒ่าตัว
ดีครับ
อันนี้เอาอะไรเดี๋ยวนี้เขาบ่แจกเงินผู้เฒ่า ไปไปไป อันนี้สองร้อยนึง ได้หลายกว่าไปไป
น้องโมน้องโมได้หรือยัง
ทีมเขาถือว่าได้
อาจารย์นักดนตรีได้
นี่นักดนตรี
นี่อาจารย์ดนตรีอะไรวะเนี่ย โอ้ยจะเป็นผู้เดียว
ได้ไหม
อ้าวเหลือสองร้อย
เหลือสองร้อยไหม
ตัวเมื่อวานกับบ่ได้มื้อนี้ก็ที่บ่ได้อีกแล้ว
อุ้ยหัวหน้าบ่ทันพ่อเลย
มึงมาต้องเอาออกไป เอาเฮ็ดหยัง
นักดนตรีมีสิบสามคนได้ไปเกินหรือเปล่า
สองพันหกได้ไปแล้ว ขายหรือยัง แดนเซอร์แปดสิบสี่
สี่หมื่นแปด
ครบครบแบบไล่มาครบไปแล้ว
ครบนี่ไงยังเหลืออยู่เนี่ย
มีใครยังไม่ได้
น้องนิวไงน้องนิว
พี่ไผ่บ้านได้ยกมือ
หนึ่งสองสามสี่ห้าพอดี
หมุนไว้ดิ
หนึ่งสองสามสี่ห้า
หกหนูนี่
นี่นี่หกอีแดนอะไรแดนสองร้อย
ได้ไปมาเด้อมาเด้อเหลืออีก ยี่สิบ ไม่ใช่ ไม่ใช่
นี่แหละค่ะบรรยากาศก็จะสนุกสนานกันไปนะคะ
ไปกวนมึง
อันนี้คือซ้อมไปแล้วนะคะ รอบหนึ่งสามสิบนาทีก็จะซ้อมอีกสามทุ่มนะคะ Help me please ป้าได้เงินผู้เดียวปะเนี่ย
แมน
โมเมนดอก
ไม่มีทีม
เออ
มาไม่มีทีม
เราแดนเซอร์ไม่ใช่เหรอมาสิได้หรือยัง
ก็ปุ๊บปุ๊บไม่ใช่เหรอลูก
แล้วก็ไปเอาเขาเมื่อกี้ก็ไม่ได้ไปกินอีก
อุ้ยพี่สาวได้แล้วเหรอ
ได้แล้วค่ะ ขอบคุณนะคะสำหรับเงินวันนี้ค่ะ สองร้อย บาท และเงินกินข้าวนะคะ
เมื่อวานก็ได้หนึ่งร้อยวันนี้ได้สองร้อยพรุ่งนี้จะไม่ได้สามร้อยหรอ
อุ้ย
พรุ่งนี้มีอีกไหมใครจะสมทบไหมคะ
รอดูเซอร์ไพรส์
เออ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 นะคะ ขอบคุณทุกคนนะคะ ขอบคุณเลยนะคะ ขอบคุณแม่แม่ๆที่อ่าให้กำลังใจพวกหนูนะคะ มีกำลังใจซ้อมแล้วนะคะ ขอบคุณมากๆนะคะ เด็กๆก็ดีใจยิ้มแก้มแตกเลยค่ะ ได้เงิน
เอามาถ่ายนะ
ต่อชีวิตคนละสองร้อยบาท
นิกกี้คนเดียวค่ะ
นะคะ ขอบคุณค่ะ เอาไปแตกใช่ไหม ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบายค่ะ